แกล้งพูดถึงแฟนเก่านะคะเนี่ยเขาเคยว่ายน้ำเล่นตรงนี้กับแฟนเก่าเขาด้วยเธอมีแฟนเก่าคนโปรดปะ
ป่วยไม่มี
เอ้าคิดถึงอ่ะ โอ้ย ก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายประดกทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DUKKY CH ตอนนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ ที่ทุกคนขอมา 2-3 คนแล้วนะคะนั่นก็คือคอนเทนต์ แกล้งพูดถึงแฟนเก่านะคะเดี๋ยวเราจะใช้แฟนเก่านามสมมุติขึ้นมานะคะ แฟนเก่าเราจะชื่ออะไรดีวะชื่ออะไรดีวะ ชื่ออะไรดีวะพร้อมพัดแพทริก แพทริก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  ได้ชื่อแฟนนามสมมุติแล้วเธออยู่ไหนมาหาเขาดิ
ไหนบอกค่อยๆวิ่งไง
โอ้โอ้ย
ไหนบอกค่อยๆวิ่งไง
เอา โอ้ ยเนี่ยเขาเคยว่ายน้ำเล่นตรงนี้กับแฟนเก่าเขาด้วยตอนที่เขาอยู่กอเลียสอะ
เออ
อะไร แฟนเก่าเขาชื่ออะไรวะแพทริกอะ แพทริกอายุเท่าเธอเลยอะโคตรโคตรน่ารักเลยอะ แบบน่ารักชะมุดเลยโอ้
เออ
เขาชอบแต่งตัวเหมือนเธอนี่แหละแต่งเป็นเด็กกับแวะแต่ว่าเสียงเขาน่ารักโอ้ย เอาโดดร่มไงมานี่เราจะพาโดดเขาเรียนมาจาก
นี่ ขึ้นมา มันเอาล่มไม่ได้แล้ว
เขาเรียน อะ เขาเรียนมาจากแพทริกแพทริกสอนเขาโดดร่ม แล้วเขาก็โดดร่มไม่เป็นตอนแรกอะแต่ว่าแพทริกก็สอนเขาโดดแล้วเขาก็โดดเป็นนิดนึง แต่เขาเคยโดดครั้งเดียว หลังจากนั้นก็มีแต่เขาแบบขี่หลังแพทริกโดดอะ คิดถึงจัง
เออ
เนี่ยน้ำตรงนี้แหละที่เขาเคยว่ายเล่นน่ะ ตอนแรกเขาก็ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วเธอแต่งตัวเหมือนแพทริกเลย แต่งตัวเด็กกับแบ๊อะ
หึ
แล้วแบบ แพทริกก็ชอบให้เขาแต่งตัวแบบนี้แหละเขาก็เลยแต่ง เธอมีแฟนเก่าคนโปรดปะ
ป่วยไม่มี
เอ้า แล้วเธอจะด่าเขาทำไม เนี่ยลงไอ้หลังคาสีส้มๆเนี่ย
หึ
เอาลงมาสีน้ำตาลข้างหน้าได้ปะ
ทำไม
แพทริกพาเขาลง
ไม่ลงอ่ะ
<laughs> เอาทำไม โอ้ย
อุ้ย
<laughs> บื้อไงโอ้ย เป็นไรอะ หัวชนต้นไม้ตายเหรอ โอ้ยแขนบัง แขนบัง
อะไร
แขนบัง
ไม่ฟัง
ถ้าเธอเสียงทุ้มกว่านี้นิดนึงอ่ะเสียงเธอเหมือนแพทริกเลยนะ โอ้ยเขาจะตก อันตรายนะนี่อย่ามาหยอกกันตรงนี้นี่ เราห้ามตกเด็ดขาด เขาเกือบตกเขาเกือบตกชิบหายเจหายวูบเลย คนดูบอกว่าตอนกลางคืนมันมืดหรอ
หึสวย
พี่จะพยายามอยู่ตรงที่สว่างสว่างกันแล้วกันนะแบบแต่ก่อนมันไม่ค่อยมีหรอกระบบกลางคืนอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบกลางคืนมา แต่มันก็สวยนะพี่ชอบ พี่อยากให้มันมีตั้งนานละ เขากับแพทริกจะมานั่งดูอะไรตรงนี้แหละเธอสวย เธอ
อะไร
เอ้ยจะตกเฮ้ย แม่งกูยิ่งกลัวความสูงอยู่ โอ้ my god
หึ
เธอ
อืม
มีแฟนเก่าคนโปรดปะ
ไม่
เธอมีแฟนมาแล้วกี่คน
อืม28คน
หรอ
ใช่
ทำไมเธอใจร้านยังอ่ะ
เธอ
เขาอะไร เขามีแฟนจริงจังแค่4 คนเอง เธอมี28เลยเหรอ
อะไรมีแค่สองคนสามคน
แล้วเธอมีแฟนเก่าคนโปรดไหม
ไม่
แล้ว เธอมีแฟนเก่าที่ แบบคบนานที่สุดกี่เดือน
ไม่ ไม่ปีหนึ่งปีเดียว
ปีหนึ่งเลยเหรอแฟนโอซีเหรอ
ใช่อืม
ทำไมเสียงเหมือนกันวะ ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอก
บอกหน่อย
ไม่
เร็ว
ไม่
ใบก็ได้ตัวอะไรนำหน้า
ต่อเต่า
ต้าเหรอ
ตาตุ่งตวง
Aku baru mandi, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang.
ตุ๋ม
ฮะ
ตุ๋มติ๋มกระดิมดุ๋มดุ๋ม
คุย
<laughs>
แพทริกอะ คบก่อนจะมาคบกับเธอ เขาจะเล่าเนี่ยอะไร เขาเลิกกับแพทริกได้กี่วันดีวะ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาเจอเธอชื่อ OC เขาไม่ได้ชื่อแพทริกนะ
ชื่ออะไร
ชื่อคิด คิดถึงอะ โอ้ย ขี่ที่เดียวเลยเหรอ โอ้โหแล้วกูลอยจากข้ากูเหรอ
อยู่ไหน
อยู่ในใจเสมอ
เออ
อะไร
อยู่ไหน
ก็อยู่ในใจเสมอไง เขาไม่เคยมีแฟนเก่าคนโปรดนะ แต่แบบคนนั้นเป็นคนแรกอะไรเงี้ย กูโดนตีน คนดูกูหาคอนเทนต์ที่กูโดนตีนเนาะโอ๊ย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  แตกโอ๊ยขาชี้เลยเขาถืออะไรมาในมือวะ โอ๊ย โอ๊ยเธอตีเขาทำไมเนี่ย <laughs> กูไปแล้ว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 เขานึกว่าเขาจะไม่ได้เรียกใครว่าอ้วนอีกแล้วนะเธอเป็นคนที่สองแพทที่เป็นคนแรก ถ้าเกิดประเทศนี้มีปืนกูไม่น่ารอดอะดีแล้วประเทศนี้ไม่มีปืนถ้ามีปืนโดนยิงยับอะบอกเลย <laughs> ทุกคน ขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปเร็วไอ้หน่วยไอ้หน่วยไอ้หน่วยขึ้นไอ้หน่วย ไปอีกหน่วยไปอีกไปอีกอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เธอ
ทำไม
มันกลัว มันกลัวกูร้องไห้มันกลัวกูร้องไห้ มันกลัวกูร้องไห้มันกลัวกูร้องไห้ทุกคน เธอไม่รักเขาเหมือนแพทริกเลยอ่ะเขาไม่เข้าใจอ่ะ โอ๊ย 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 ตกอยู่ดิวายเออ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้ก็เป็นตรงที่เขาถ่ายรูปคู่กับแพทริก เนี่ยตรงป้ายอันนี้โคตรสวยอ่ะเธอดู แพทริก แพทริกเขาเล่นหัวสีขาวเหมือนเขาด้วย แบบ ใส่หัวคู่กันอ่ะ เวลาเขาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยแพทริกก็จะแบบโอ้โอนะเธอสู้ๆนะอะไรแบบเนี้ย น่ารักปะน่ารักไหม
ไม่
เอา ไม่อ่ะน่ารักจะตายเธอ โอ๊ย อะไรอ้วน ชี้ทำไมชี้คนสวยเหรอเขารู้ว่าเขาสวย โอ๊ย โอ๊ยศพเด้ง โอ๊ย เอาไปศพเด้งอ่ะ หนีดิรอเชี่ยอะไรล่ะหนีดิหนีดิ หนีดิ หนีดิหนีดิรอเชี่ยอะไรล่ะ หนี หนี หนีหนี หนีไปไอ้จูนไอ้จูนหนีถ้าอยู่ต่อกูตายแน่กูตาย100%เลยบางละจันบางละจันบางละจัน มาแล้วมาแล้ว พี่โคตรตลกเลย เธอ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนมันดึกแล้วมันจะ อีก5 นาทีตี 1นะคะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับถ้าเกิดพี่ทำได้ไม่รุนแรงเกินไปพี่ก็อาจจะ
เธอ
ทำให้ได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมโจมไปหาอะไรกินแล้วหิวข้าว